المتين. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وذكر.
آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Alhamdulillah. หนึ่งอายัดวันนี้เพื่อเป็นการข้อคิดข้อเตือนใจ เรามาว่าดูว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกอะไรเรานะครับ Di dalam bahasa Melayu Allah mengatakan dengan maksudnya, Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang yang beriman. Nah, ayat ini มุ่งไปสู่บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายว่า udkhulu fis silmi kaffah, hendaklah kamu masuki ke dalam Islam hal keadaan semuanya. จงเข้าสู่อิสลามทั้งมวล ทั้งมวลในเนื้อหาของอิสลามนะครับ วะลาตัตตะบิอูคุตุวาติชชัยฏอน Dan janganlah engkau, janganlah kamu ikut jejak langkah syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya syaitan itu bagi kamu adalah seteru yang nyata. Nah, aduwwum mubin, seteru yang nyata.
อัลลอฮ์ใช้ให้เราเนี่ย บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ย นะสำหรับผู้ศรัทธาเท่านั้นนะครับคนที่ไม่ศรัทธาก็จะไม่เข้าในอายัดนี้ นั่นก็คือให้เราเนี่ยเข้าสู่อิสลามเราศรัทธาแล้ว เราได้เป็นมุสลิมแล้ว แต่สิ่งที่อัลลอฮ์กำชับให้เราคือการเข้ามาสู่อิสลาม อย่างทั้งมวล นะ แสดงว่าอิสลามเนี่ยมันไม่ใช่ แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ เราจะยึดถือแล้วปฏิบัติเอาให้เข้มกับสิ่งนั้นโดยที่ทิ้งสิ่งอื่นๆนะครับ ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เคย ถามหรือว่าให้เกิดความคิด ในอายะห์อื่นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอะฟะตุมินูนะบิบะดิลกิตาบวะตักฟุรูนะบิบะด พวกท่านจะศรัทธาหรือเอาส่วนหนึ่งจากคัมภีร์แล้วก็ทิ้ง อีกส่วนหนึ่งกันนั้นหรือ ดุจดังชาวอะห์ลิกิตาบได้เคยปฏิบัติมานะอันไหนที่ตรงกับอารมณ์ตรงกับใจเขาก็เอาแต่อันไหนที่ว่า มันไม่ตรง หรือว่าไม่ตรงกับอารมณ์ของเขาเขาก็ปฏิเสธทิ้งไปเลยนะครับ แต่สำหรับบรรดาผู้ศรัทธานั้น อัลลอฮ์มากำชับในอายัดนี้บอกว่าให้เราเอาทั้งมวลของอิสลามให้เราเชื่อมั่นศรัทธาทั้งหมดของอิสลาม อย่าไปทิ้งส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ อย่างน้อยที่สุดเราก็จะต้องเอาในลักษณะเชื่อมั่นศรัทธาทั้งหมดตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้นำมานะ อย่าไปบิดพลิ้วอย่าไปปกปิดหรือว่า ซ่อนไว้ไม่พูดถึง ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำชับมาบอกมาในอิสลาม รุกนอิสลาม5ข้อก็เอาทั้งหมด รุกนอีมาน6ข้อก็เอาทั้งหมดอันนั้นเป็น อาร์การของมัน และก็ในคำสอนอื่นๆของอิสลามในเรื่องของอิห์ซาน นะในเรื่องของความคุณค่าในการทำความดีอย่างบริสุทธิ์ใจเหมือนกับอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ และในเรื่องอื่นๆในเรื่องชะรีอะห์ต่างๆนะครับในเรื่องชะรีอะห์ต่างๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอก นะเช่นในเรื่องของดอกเบี้ย ในเรื่องของ การพนันสิ่งห้ามต่างๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ห้ามอย่างเช่น การทำซินา อย่าเข้าใกล้การซิวะลาตักรบุซซินาอย่าเข้าใกล้การซินาและสิ่งอื่นๆที่จะ นำไปสู่การซินาทั้งหมดก็คืออยู่ในตักรบุซซินา ก็ห่างไกลจากสิ่งเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นดนตรีหรือว่า การโป๊เปลือยหรือการแต่งตัวไม่ปกปิดเอารัตนี่ก็เข้าสู่วลาตะกรบุซินา นั่นก็คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในชีวิตเราก็มีหลายเรื่องในอิสลามที่เราจะต้องเชื่อมั่นปฏิแล้วก็ยึดเอามาปฏิบัติ เชื่อฟังนะครับสามีนาวะอัตอนาเราจะต้องเชื่อฟังกล่าวเป็นผู้ที่เราเชื่อฟังและเราขอปฏิบัติ ทีนี้เราปฏิบัติได้แค่ไหน เชื่อนั้นต้องเชื่อทั้งหมด ซึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ บอกเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติในอิสลามเนี่ย จะเห็นได้ว่าอัลกุรอานไม่ได้ประทานลงมาทีเดียวให้กับมนุษยชาติทั้งเล่ม แต่ทยอยลงมาท่านนบีเอามาประกาศใช้เวลาถึง23ปี นะ อายะแรกที่ประทานลงมาก็คืออิกเราะให้อ่าน ให้ศึกษาให้ทำความเข้าใจอิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลัก ในนามของพระผู้เป็นเจ้าจงอ่านในนามของพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้าง นั่นก็คือ ไม่ได้ลงมาแบบทีเดียวในถ้ำนั้นทั้งเล่มประทานลงมาซึ่งอัลลอฮ์สามารถที่จะทำเช่นนั้นได้ ประทานทั้งเล่มอัลลอฮ์ก็ประทานเหมือนกันในคืนไลลาตุลกอดร์ซึ่งพระองค์ได้กล่าวบอกว่าอินนาอัลซัลนาฮุฟีไลลาติลกอดริ แท้จริงเราได้ประทานอัลกุรอานทั้งมวลเนี่ยลงมาในคืนไลลาตุลกอดร์ ประทานในคืนนั้นถึงมือมนุษย์และยังถึงมือนบีและยังนะให้จิบรีลนำมานะ จากลาฮุลมะห์ฟูซ มาสู่ ฟากฟ้าของดุนยามาสู่ฟากของอิลัสมาอิดดุนยา นะ ก็คือในคืนไลลาตุลกอดร์มาทั้งหมดและหลังจากนั้นก็ทยอยลงมาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เริ่มอายะแรกอิกเราะ นะ และอายะสุดท้าย ที่อุลามะได้ยืนยันและได้บอกเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือจากหลักฐานรายงานต่างๆในฮัจญ์วิดะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในฮัจญ์อำลาของท่านนบีท่านนบีได้กล่าวที่ขณะที่ยืนขึ้นศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนขึ้นท่ามกลางฮุจญาตทั้งหลายณ อาราฟะห์ อายะห์ที่ประทานลงมาก็คือ อัลเยามะอักมัลตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามะดีนะ ในวันนี้นะอัลเยามะอักมัลตุละกุม อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าวันนี้เรานะฉันเนี่ย ได้ให้สำหรับพวกท่านทั้งหลาย อย่างสมบูรณ์แบบ ดีนะกุม ซึ่ง เป็นวิถีในการดำเนินชีวิตของพวกท่าน วะอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตีและให้ความสมบูรณ์เพียบพร้อม ด้วยความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความเมตตาต่างๆของอัลลอฮ์เนี่ย รอห์มัตเนียมัตต่างๆเนียมัตต่างๆเขาอยู่ในอิสลามอย่างเพียบพร้อมทุกเรื่อง วะรดีตุละกุมุลอิสลามะดีนะ และเรายินดี อัลลอฮ์ยินดี และฉันยินดีอัลลอฮ์ว่าและฉันยินดีที่จะให้ อิสลามเนี่ย เป็นเรดอที่จะอิสลามเนี่ยเป็นดีนะเป็นดีน แต่ที่เราจะต้อง ใช้ในการดำเนินชีวิตนะเป็นวิถีในการดำเนินชีวิตของพวกท่าน ตรงนี้ ที่ ในเวลา 23 ปีเนี่ยมันมีเรื่องต่างๆตั้งแต่มักกะฮ์ไปถึงมะดีนะห์เรื่องอะกีดะห์ เรื่องอิบาดะห์ เรื่องอัคลาก เรื่องของ ชะรีอะห์ต่างๆมุนากะฮาตญินายาตนะการแต่งงานและครอบครัวเรื่อง มรดกต่างๆเรื่องของ กฎการลงโทษตามกฎหมาย นะกฎหมายแพ่งกฎหมายอาญาทั้งหมดต่างมีในอัลกุรอาน เพราะฉะนั้นนะครับ อัลลอฮ์ได้ถามอัฟตุมินูนบิบะดิลกิตาบวะตักฟุรูนบิบะดท่านจะเอาส่วนหนึ่งของอัลกุรอานคัมภีร์มาปฏิบัติและทิ้งอีกส่วนหนึ่งกันนั้นหรือ นะ และใครที่ทำเช่นนั้น เป็นยังไง อัฟตุมินูนบิบะดิลกิตาบวะตักฟุรูนบิบะด คนที่ทำเช่นนั้นน่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาก็คือคิซยุนฟิลฮายาติดดุนยาเขาจะพบกับความยุ่งยากความไม่สมประกอบในการมีชีวิตในดุนยานี้ความยุ่งยากลำบากในการดำเนินชีวิตในดุนยานี้ วะยอมัลกิยามะติยุรัดดูอิลาอัชัดดิลอาซาบ วะมัยยัฟอัลซาลิกะ นะ ฟิคิซยุนฟิลฮายาติดดุนยาวะยอมัลกิยามะติยุรัดอิลาอัชัดดิลอาซาบ คนที่ทำเช่นนั้นก็คือเลือกปฏิบัติในอัลกุรอาน เลือกปฏิบัติตามคัมภีร์อัลกุรอานบางส่วนที่ตรงกับอารมณ์ของเขาเท่านั้น มันก็จะทำให้เกิดเราบอกว่าจะทำให้เขานั้นเกิดความ ยุ่งยากลำบากในการ ดำเนินชีวิตในดุนยาและมิหนำซ้ำเขาจะกลับไปสู่อาซาบที่รุนแรงอัชัดดิลอาซาบ ในวันกิยามะฮ์เนี่ยกลับไปสู่การลงโทษที่รุนแรงจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ ก็เรียกว่าภาษาลายูว่าอะไรอ่ะปานามานานี่ ไปประดิษฐ์ไปตกแต่งไปเพิ่มเติมไปตัดทอนนะฮะซึ่งอยู่ในกระบวนการของ เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ผิด เอามา โดยเฉพาะไปตัดของที่อัลลอฮ์และรอซูลได้นำมาเนี่ยเราไปดัดแปลง หรือว่ามันรู้สึกว่าไม่พอเพียงอีกเพิ่มเติมเข้าไป นะในอิบาดัตต่างๆที่นอกเหนือจากที่อัลลอฮ์และรอซูล ได้ใช้ได้กำชับได้ทำแบบไว้ก็จะกลายเป็นที่ท่านนบีบอกว่ามันอามิละอามัลไลซะอะลัยฮิอัมรุนาฟะฮุวะรัดดุนหะดีษซอฮีฮ์ผู้ใดก็ตามที่เขาได้กระทำ หรือได้ถือยึดถือปฏิบัติด้วยกิจการหรือการปฏิบัติอิบาดัตที่ ไม่ใช่ การนำมาของท่านนบี ไลซะอะลัยฮิอัมรุนาไม่ใช่การงานที่เรามานำมาฟะฮุวะรอดุนมันถูกปฏิเสธ ทำไปก็สูญเปล่า มีหนำซ้ำนะก็ จะกลายเป็นหลงทาง นะ กุลบิดอะตินดอลาละฮ์วะกุลดอลาละตินฟินนาร์ นะก็คือเป็นสำนวนจากหะดีษนะครับ ทุกๆการ บิดอะห์นั้นจะเป็นดอลาละห์ และทุกๆการ ดอลาละห์หรือการหลงทางนั้นจะเข้าไปสู่นรกนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก น่ากลัวนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการมาแบ่งแยกบิดอะห์ในเชิงภาษาบิดอะห์ในเชิงชะรีอะห์ นะก็ไม่เป็นไรเพื่อความรู้และการทำความเข้าใจในให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในอิสลาม แต่บิดอะห์ที่ถูกห้ามต่างๆที่พูดถึงตรงนี้ก็คือบิดอะห์ในแง่ของชะรีอะห์ ไปอุตริกฎชะรีอะห์ขึ้นมานะ ไปตัดของนบีของ ที่อัลลอฮ์และรอซูลส่งมานะทำพิธีกรรมเพิ่มเติมต่างๆอะไรที่เราทำเป็นพิธีกรรมเป็นศาสนาขึ้นมาเนี่ยอันนั้นแหละจะเข้าสู่ประเด็นนี้ เพราะนั้น คงไม่ต้องไปอุตริของใหม่ๆหรอกนะครับเพิ่มเติมเพราะในอิสลามมันเยอะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังเน้นเลยว่าอุดุคุลูฟิสซิลมิกาฟะในสิ่งที่อัลลอฮฺส่งมาแล้วนั้นมันยังไม่พอเหรอ เข้าไปให้หมดเลยนะ ในเรื่องของครอบครัว การศึกษา ในเรื่องของเศรษฐกิจ นะในเรื่องการเงิน การบริหารต่างๆที่จะต้องปราศจาก ริบาดอกเบี้ย และการคดโกงหรือการพนัน นะการซื่อตรงในการค้าขายไม่กินตาชั่ง ไม่โกงตาชั่งหรือโกงการวัด ในเรื่องของวัดที่ดินหรือว่าวัดอะไรก็ตามที่มีการวัดนี่ก็คือในอิสลามได้พูดในกุรอานและหะดีษต่างๆที่พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มีอย่างชัดเจนนะชัดเจน นะครับ ในอิสลามเนี่ย เพราะนั้น เรา จะต้องมุ่งปฏิบัติตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่งมาที่นบีส่งมาเนี่ย ทำแค่ไหนครับ มัสตะตอตุม ที่ท่านนบีได้กล่าวว่าอิตตะกิลลาฮิมัสตะตอตุม จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์และปฏิบัติสิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์ใช้กับท่านเนี่ย สุดความสามารถที่ท่านจะทำได้ ส่วนที่เกินความสามารถของท่านที่จะทำได้เนี่ยเกินความสามารถของเราที่จะทำได้เนี่ยอัลลอฮ์ไม่เอาผิด นะ เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับประกันตรงนี้ว่า ลายุคัลลิฟุลลอฮุนัฟซันอิลลาวุสอาฮา ละฮามากัซบัตวะอะลัยฮามักตัซบัต อัลลอฮ์จะไม่ให้ภาระใดกับชีวิตใดๆเกินกว่าความสามารถของเขา สำหรับเขาความดีงามต่างๆที่เขา ได้ทำไว้เนี่ยก็จะได้รับการตอบแทน อย่างดีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะอะลัยฮามักตัซบัตและสำหรับเขามนุษย์บ่าวของอัลลอฮ์ทุกคนเขาจะต้องรับผิดชอบ ความผิดต่างๆที่เขาได้ทำไป นะเขาจะต้องถูกลงโทษตอบแทน อย่างสาสมและหนักหน่วง นะในความผิดต่างๆที่เขาฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจตนาฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนะฮูละเพราะนั้นนะครับสิ่งที่จะทำให้เราออกไปจากแนวทางของอัลลอฮ์อย่างหนึ่งก็คืออัลลอฮ์บอกให้เราทราบ นะนอกจากการเข้ามาสู่อิสลามอย่างสมบูรณ์แบบ ทุกแง่ทุกมุม อย่าไปปฏิเสธเรื่องใดๆในอิสลาม ลัทธิต่างๆหรือว่าความเข้าใจต่างๆที่คนพยายามจะพูดให้เกิด ความ เคลือบแคลงในอิสลามอย่างเช่นบางคนสรุปว่าอิสลามนี่เป็นประชาธิปไตยไม่ใช่อิสลามไม่ใช่ประชาธิปไตย หรือว่าบางคนว่าอิสลามนี่เป็นเผด็จการก็ไม่ใช่เหมือนกันอิสลามคืออิสลามมีแบบของอิสลามในทุกเรื่อง นะครับมีแบบของอิสลามในทุกเรื่อง เพราะนั้นอุดคุลูฟิสซิลมิกาฟะจึงเป็นการย้ำให้เราเนี่ย ได้มองหาและเข้าไปสู่ในอิสลาม ในทุกประการนะครับหมายความว่าเราจะต้องศึกษา เราจะต้องมา ใคร่ครวญว่าในเรื่องใดๆที่เรากำลังดำเนินชีวิตทุกวันนี้เนี่ย อิสลามว่ายังไงในเรื่องนั้นๆนั่นคือการตักวาถามว่าอิสลามว่ายังไงในเรื่องนั้นที่เรากำลังประสบ เรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเงินการครองเรือน เรื่องการทำงาน เรื่องการแต่งตัว เรื่องมารยาทเรื่องการพูด ทุกๆเรื่องในชีวิตของเรา มันจะมีคำตอบในอิสลาม นะ เพราะฉะนั้นเราจะคิดว่า เรื่องละหมาดเราเอาในอิสลามแต่พอเรื่องทำมาหากินแล้วเราไปไม่เอาในอิสลามเราจะไปคิดของเราเองอันนี้ก็แสดงว่าเป็นการผิดพลาด เป็นการเลือกที่ผิดพลาด นะชัยฏอนมันจะพยายามที่จะนำให้เรานี่ออกห่างจากแนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺกำชับวะลาตัตตะบิอูคุตุวาติชัยฏอน นะคือเมื่อเราไม่เข้าสู่อิสลามเนี่ยก็เท่ากับว่า ในเรื่องใดก็ตามที่เราไม่เข้าดำเนินชีวิตตามแนวทางอิสลามนั่นเรากำลังเดินตามวิถีของชัยฏอน ก้าวย่างของชัยฏอน ชัยฏอนมันจะชอบและสนับสนุนให้เราทำผิด นะ หนทางใหญ่ๆอุลามะได้พูดถึงว่าทางใหญ่ๆที่จะทำให้มนุษย์เนี่ย เข้านรกเนี่ย มันก็มี ใหญ่ๆก็สามทางนะผมอ่านมาแล้วก็ น่าจะไม่ผิดอันดับแรกก็คือในเรื่องของ ฮาวะอารมณ์ที่จะทำให้มนุษย์ได้เข้าสู่ นรกเข้าสู่ทางของชัยฏอน เพราะมันจะหลอกสูงสุดตรงนี้เรื่องของฮาวะเรื่องอารมณ์เนี่ยจะนำพาไปในที่สุดก็คือการทำซินา นะการทำซินา แล้วก็ในเรื่อง ของการ ฆ่าชีวิตนะ บาปใหญ่นะที่ทำมนุษย์ ก็นั่นก็คือการโต้เถียงการอิจฉาริษยา เรื่องอะไรต่างๆก็จะทำให้มนุษย์เนี่ยในที่สุดนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งและการฆ่ากัน นี่ก็คือทางของชัยฏอนนะ ซินาการฆ่าซึ่งเรียกว่าในละเชียนั้นจะเรียกว่าอัลกะบาอิรบาปใหญ่ๆอิจตานิบูนะ ซะบอันมาวาบีกอด ในหะดีษซอฮีฮ์หะดีษหนึ่งที่ว่า7อย่างจงห่างไกล ในนั้นก็มีการซินา นะ การฆ่าคน การทำชิริกตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็อื่นๆอีกอันนี้สามยกมาอันใหญ่ๆก็นี่ก็คือ3อย่าง นะ การตั้งชิริกการตั้งภาคี นะด้วยความเชื่อแสวงหาสิ่งอื่นจากอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าการขอจากสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์เชื่อมั่นในสิ่งอื่นเทียบเคียงกับอัลลอฮ์ นะก็นำไปสู่การชิริกไม่ว่าในเรื่องชิริกในแง่ของ รูบูบียะห์ในการเป็นเจ้าของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบริหาร หรือว่าในแง่ของอูลูฮิยะห์ในการกราบไหว้ในการขอพร หรือว่าในแง่ของอัสมาอ์วะซิฟาตชิริกต่ออัลลอฮ์ในแง่พระนามของพระองค์หรือว่าและคุณลักษณะของพระองค์ ทั้งเตาฮีดทั้งสามแบบนี้เมื่อเรามีการไปเปรียบเทียบหรือว่าไปเข้าต่อสิ่งอื่นในหลักสามอย่างนี้ก็นำไปสู่การชิริกซึ่งชิริกเป็นบาปที่ใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ให้อภัยตอบัตไม่ได้นอกจากอย่างเดียวคือการเข้าสู่กะลิมะห์ใหม่ เข้าสู่อิสลามแล้วก็ละทิ้งการชิริกต่างๆนั้นและทำความดีเพื่อจะลบล้างความชั่ว นะวะลาตัตตะบิอูคุตุวาติชัยฏอนชัยฏอนชอบให้เราทำบิดอะห์ชอบให้เราชิริกชอบให้ฆ่าคนชอบทำซินาหลงเลยกับเรื่องกับสิ่งนี้ชอบให้กินของมึนเมา นะของเหล้า กระท่อมบุหรี่ ยาเมาอะไรต่างๆทุกชนิดอัลคอมัรทุกชนิดที่ทำมีผลต่อสติปัญญา แล้วก็ทำให้คนนั้นหลงลืมทำให้คนนั้น เห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิดนะครับ ในที่สุดก็ จะเข้าทางชัยฏอน เพราะศัตรูที่แท้จริงที่ตลอดกาลของมนุษย์ก็คืออินนะฮูละกุมอาดูวมมุบีน แท้จริงชัยฏอนคือศัตรูที่ชัดเจนสำหรับเรา ชัยฏอนที่มันมาเข้าหาเรา โดยที่เราไม่ มองไม่เห็นมันแต่มันเห็นเราติดตามเราอยู่ตลอดเวลาก็คือชัยฏอนจินนะเป็นอิบลิสและลูกหลานของอิบลิสนะจิน และชัยฏอนอีกประเภทหนึ่งที่เรา จับมือกันพูดกันได้คุยกันได้คือชัยฏอนมนุษย์ เมื่อจินมันเข้าไปสู่มนุษย์มันบัญชาการมนุษย์คนนั้น สติฟั่นเฟือนหรือ เห็นผิดเป็นถูกอะไรต่างๆก็จะไปหลอกล่อต่อมนุษย์ด้วยกันก็ชัยฏอนมนุษย์ อินชาอัลลอฮ์ ให้เราระวังอุดคุลูฟิสซิลมิกาฟะ วะลาตัตตะบิอูคุตุวาติชัยฏอน อย่าเดินตามก้าวย่างของชัยฏอน ชีวิตเราถ้าเราไม่ตามแนวทางของท่านนบี และนั่นก็คือเรากำลังเดินตามแนวทางของชัยฏอนนั่นเอง นะครับ เพราะมันคือศัตรูที่ อัลลอฮ์ยินยอมให้มันเป็นศัตรูที่จะล่อลวง มนุษย์ลูกหลานอาดัมนี้ไปสู่นรก ซึ่งอัลลอฮ์ได้ให้โอกาสของอิบลิสเนี่ยให้มันมีชีวิตที่ยืนยาวไม่ตาย อิลายามินยุบอาซูนจนกระทั่งถึงวันที่ได้ถูกกำหนดไว้ นะวันที่มนุษย์จะฟื้นคืนชีพวันอาคิเราะห์นั่นแหละอิบลิสจะตาย แต่ตลอดชีวิตในโลกนี้เนี่ยที่ลูกหลานอาดัมตายไปไม่รู้กี่ชุดกี่ยุคกี่รุ่นมาเป็นพันปีมาอิบลิส ยังไม่ตาย มันมีประสบการณ์มีความรู้สูงมาก อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวโอกาสหน้าเราค่อยมาคุยในเรื่องต่อในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับว่า ใครคือศัตรูของเราที่เป็นจินใครคือศัตรูของเราที่เป็นมนุษย์ และมันจะหลอกล่อในเรื่องอะไรบ้างที่เราพบกันในทุกวันนี้แค่นี้ก็ วันนี้ก็สำหรับแค่นี้ก่อนนะครับด้วยเวลาที่จำกัดนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق.